เพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนทำปลาร้าสับนะครับ เป็น น้ำพริกที่สามารถทานได้เป็นเดือนๆเลยนะ ถ้าทำเยอะๆโอเค เดี๋ยวไปดูวิธี ขั้นตอนทำกันเลย ปลาร้าสับมันมีหลายวิธี แล้วแต่สูตรใครสูตรมันภาคไหน ภาคมันแล้วแต่เขาจะทำยังไง แต่สูตรผมก็จะทำแบบภาคกลางนะครับผม ภาคกลางก็จะทำประมาณนี้ อาจจะมี เปลี่ยนแปลงแบบแผนไปบ้างก็แล้วแต่ แต่ละพื้นที่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า หน้าตาจะออกเป็นยังไง สูตรภาคกลาง นะครับปลาร้านะครับ ผมซื้อมาถุงละยี่สิบบาทครับ เป็นปลาร้าปลากระดีนะครับ เนี่ยก็จะมีรวมๆมาบ้างนะครับ ผมปลากระดีบ้างอะไรบ้าง ต้องล้างเอาข้าวคั่วหรือน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ เราเทออกมาแล้วเป็นปลากระดีนะครับ ส่วนมากแล้วก็ต่อไปก็จะล้างนะครับ ล้างทำความสะอาด เหลือแต่ปลานะครับเหลือแต่เนื้อปลาครับหลังเราจะการทำการล้างแล้วนะครับ ผมล้างแบบไม่ต้องเอี่ยมมากนะครับ ล้างแค่แบบว่ามีคราบเขา อ่ามี ข้าวคั่วติดไว้บ้างนะครับ ผม แล้วแต่บางที่ก็อาจจะไม่ล้างก็ได้ แต่ผมล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเละนะฮะแล้วเราก็จะมาสับนะครับ สับให้ละเอียดเลยนะฮะ สับให้ก้างเขาแหลกไปเลยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูเครื่องปรุงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมทำปลาร้าสับนะ ที่อื่นอาจจะมีมากกว่านี้นะก็ได้นะ อันนี้ผักสดเอาไว้กินนะครับ เดี๋ยวปลานิลนี่ผมจะทอดครับ กินกับข้าวเหนียว อ่ามีพริกป่น พริกขี้หนูส่วนนะครับ ไว้แอมนะครับ น้ำมะขามเปียก นี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ กระเทียมนะครับ เราต้องหั่นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปคั่วก่อนนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดเอาไว้โรยนะครับ ผมหั่นซอยนะฮะนี่ส่วนนี่ปลาคดีนี่ผมคัดเอาไว้แบบแอมนะครับ ใส่ไปทั้งตัวเลยเอาไว้ฉีกกิน แล้วแต่ใครจะชอบใครชอบใครชอบมันเนาะนี่ครับเครื่องปรุงมีประมาณเท่านี้ ปลาร้าสับแล้ว อย่าเพิ่งว่ามีหน่อยเดียวนะ เราต้องกะเกณฑ์ด้วยนะว่าเครื่องปรุงเรามีเท่าไหร่นะครับพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะเยอะนะครับผมมันอยู่ที่การปรุงเข้มข้นสูตรใครสูตรมันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการคั่ว เครื่องของทำปลาร้าสับนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีพริกด้วยนะฮะพริกแห้ง บางคนก็ไม่ใส่พริกแห้งนะ แต่ผมใส่ไปด้วยเลย บางคนใช้แต่พริกป่นแต่ผมใช้สองอย่างนะ สูตรผมอะ คั่วไปให้เขาสุกครับให้เขาเกรียมๆนะครับ อ่าพอเขาเริ่มสุกเกรียมได้ที่แล้วครับ เราก็จะ ยกออกนะครับ แล้วก็พักไว้ในกระมังก่อนนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปตำไปปั่นนะครับผม ตำหลักก็ต้องตำนะ แต่ผมก็จะปั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาด่าแม่เอาตำสะเทือนตึกนะ ต่อไปก็จะทอดปลาครับ ต่อไปผมจะเริ่มปั่นเครื่องนะครับ ใส่ไปเลย ครับ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่า จะโอเคไหมนะครับ เอาเขย่าเขย่าไปด้วยครับ มันก็มันก็จะแน่นๆไปนะฮะ เกลี่ยๆหน่อยนะฮะเกลี่ยๆหน่อย เอาละครับโอเคครับ เหลือใบมะกรูดอยู่ สองสาม ชิ้นไม่เป็นไร นะฮะ คือว่าผมใส่เยอะไปนั่นเอง <laughs> ต้องใส่ทีละน้อยๆนะฮะ นี่ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็ถือว่าละเอียดพอควรนะให้มีแบบจิ้มได้มั่งนะแบบให้มันมีแบบ หยิบข้าวเหนียวติดอ่ะไม่ถึงกับละเอียดเกินโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวเหนียวกันครับของเราครับผม สุดๆครับผมเนี่ย คุยๆสักหน่อยก็ได้ใช้ได้ที่แล้วครับ เปิดกลางก็เรียกเปิดกลาง จุก กินจนจุกกันเนี่ย ไปนะครับ เครื่องแกงเครื่องที่ผมคั่วไว้คือปั่นผมจะมาผสมกันแล้วนะครับ อ่าถ้าเป็นครกนี่คือตำนะครับผม มีพริกแห้งเลยนะครับสองท่อน แล้วก็ยาเลยครับ นะครับยาเลย ยาลงไปครับ ยีให้ทั่วนะครับ ยีให้ทั่ว นะครับ นี่เลยครับผม อ่า เป็นไงครับดูเยอะยังครับผม นี่แหละ ปลาร้าสับนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มปรุงเลยนะครับยีทั่วก่อน ต่อไปคือน้ำมะขามเปียกนะครับ บางคนเขาก็ใส่เป็นฝักเลยแล้วแต่นะครับผม ผมจะใส่ไปแค่ สองช้อน สองช้อนครึ่งนะครับผมอ่า ต่อไปก็จะเป็น ผงนัวครับ ใส่ตามใจชอบเลยครับผม ต่อไปก็จะเป็น พริกครับผมพริกป่นนะฮะ อ่าแค่นี้พอละเอียดมากอย่าลองปรุงไปชิมไปนะครับ อ่านะ นี่ครับปลาสับ ค่อยๆปรุงนะครับ ถ้ายังไม่คล่องค่อยๆปรุงนะครับ อย่าใส่มั่วซั่วนะครับ อย่าแดกไม่ได้นะครับ เปรี้ยวเค็มนะครับผม มีไหม มีใครใครเคยเผลอเคยเติมน้ำปลาไหม อย่ารั่วนะครับ ปลาร้าสับเติมน้ำปลานี่เขาเอาทั้งเกียร์เลยนะครับ เค็มอยู่แล้วเค็มไปใหญ่นะฮะ สีเริ่มดีครับ สีเริ่มดี นี่ครับ ขออนุญาตแตะๆขึ้นมานะ อื้อหือ พอได้ครับ ขอเปรี้ยวอีกสักช้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ พริกหน่อยหนึ่ง ถือว่าโอเคละ โรยนิดนึง โอเค ครับ เป็นไงครับ ละเอียดไหม เหมือนกับตำไหมครับ คล้ายๆกันเนาะ นี่ครับ อันไหนเป็นก้านเราก็ออกไปนะ อย่าเผลอไปใส่ก้านเกินไปเดี๋ยว พวกเอาไปให้เขากินเขาด่าแม่เอานะ เดี๋ยวไปฝากใครบ้าง นี่ครับ หน้าตาเป็นไง คือว่ามันต้องลองอะ มะเขือแล้วกันนะ โอเค อื้อหือ ยอด อย่าลืม อย่าลืม ใส่ตัวลงไปด้วยครับ นี่ ไว้ฉีก ไว้ฉีก เสร็จแล้วครับ โรยใบมะกรูดไปตอนสุดท้ายนะ เดี๋ยวตอนใส่กล่อง สวัสดีครับ มากินข้าวกันเร็ว